สถานการณ์ค่อนข้างจะกดดันสำหรับสรวิทย์จากโรงเรียนนานาชาติอัศวะนะครับเพราะว่าคำศัพท์ต่อไปของสรวิทย์เนี่ยต้องมีคะแนนมากถึงห้าสิบเจ็ดแต้มจึงจะสามารถเอาชนะรินลดาได้นะครับ
I'll get it. You dropped your eraser.
แปดสิบสี่คะแนนครับ
โอ้โหสรวิทย์ทำได้ครับต่อคำศัพท์ยาวครับได้ไปถึงแปดสิบสี่คะแนนนะครับกับคำว่าชักชักคิวรี่นะฮะ
วิธีนี้เหรอ ที่ทำให้ถึงรอบสุดท้ายอะ
พูดอะไรอ่ะ
เราไม่แฉแกหรอก แกไม่ต้องห่วง
รินลดาจะปล่อยผ่านตานี้หรือว่าจะใช้สิทธิ์เช็คคำศัพท์ครับผม
ให้ค่ะ
ให้นะครับ กลายเป็นว่าสรวิทย์ได้แปดสิบสี่คะแนนขึ้นนำไปอีกครั้งแล้วครับ
ลินเขาชนะมาตลอดครับ แล้วก็จะชนะอีก
ตอนนี้รินลดาเหลือเบี้ยอยู่แค่สามตัวเท่านั้นครับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับเธอต้องนำเบี้ยสามตัวนี้ไปต่อกับคำศัพท์ที่มีอยู่แล้วบนกระดานนะครับมาดูว่ารินลดาจะสามารถทำคะแนนมากกว่ายี่สิบเจ็ดแต้มเพื่อขึ้นนำสรวิทย์อีกครั้งได้หรือเปล่าครับ